อืม
สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ตอนนี้เราอยู่กับใน map อาโอ้ย ใน map Nice Barista Game นะคะ ซึ่งมันเป็น map แบบหนึ่งที่เพิ่งออกมาใหม่ๆนะคะ เมื่อ ไม่กี่วันที่ผ่านมาเรียกว่าเป็นสัปดาห์แล้วก็ได้ แต่ก่อนหน้านี้เราเล่นไปนะคะ ถามว่าเราเล่นตอนก่อนนี้เราเข้าใจไหมเราไม่เข้าใจนะคะ แต่พอได้เล่นไปเรื่อยๆเราก็แบบเออเข้าใจแล้ว ซึ่ง สำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่ามีเกมนี้นะคะบอกเลยว่าเกมนี้คือมันดีมากๆนะคะ เพราะว่าหนึ่งภาพสวยระบบเกมมันดีนะคะสำหรับตัวเรา แล้วก็ มันทำได้มันเล่นง่ายมากนะคะ ก็คือเรารับบทเป็นพนักงานคนหนึ่งแล้วเราก็ต้องมามีกี่คนมีเราสองคนก็คือเพื่อนกับเรา อะกด take order มันก็จะขึ้นมา you get me a mint matcha please ก็คือ ต้องการมิ้น มัทฉะมิ้นนะคะมันนึงนะอยู่ไหน มัทฉะ เอาแก้วก่อนแก้ว เนี่ยสูตรมันก็อยู่ตรงเนี้ย water มัทฉะมัทฉะมา ได้มัทฉะ powder มา แล้วก็นมก็คือ milk นะคะ โอเค ได้มัทฉะมา มิ้นก็น่าจะจากตรงนี้เนี่ย มัทฉะมิ้น มิ้นมัทฉะ โอเค พอได้ปุ๊บ แล้วก็ไปส่งให้คนนี้ แล้วก็จะได้ตังมามานึงนะ ปรับก่อน ระบบการถ่ายห่วยแตกมากเรา อ่ะ ก็จะได้เงินมาอยู่มุมขวาบนตรงนี้ อ่ะ แล้วก็รับคนต่อไป พอได้มาปุ๊บ Can I get a ice maple macchiato ปะ ใช่ macchiato อ่านถูกไหมก่อน macchiato อยู่นี่ ก็ต้องเอาแก้ว เอาเอสเพรสโซ่มา แล้วก็เอาโฟมนะคะ โฟม ครีมนั่นเองมันเป็น โฟมอยู่ใส โฟม เอ้ย โฟม นี่ ขอโทษ แล้วก็เอา ไอซ์น้ำแข็งนี่นะคะ ไอซ์ macchiato หนึ่งเก็บกดเก็บก่อนนะเพื่อน maple what is the maple ไอ maple นะคะ แล้วก็ส่งให้เขา อ่ะ เห็นไหมมันก็จะได้ขึ้นมา ทีนี้มันเวลาไอเนี้ยมันจะหมดใช่ไหมคะ แล้วก็มาด้านหลังตรงนี้ มาด้านหลังเพื่อมาหยิบไอ้ตรงเนี้ยเนี่ย หรือไม่ก็หยิบพวกของม็อบ อ่ะ มีไม้ม็อบ มี broom อันนี้มันแปลว่าไม้กวาดนะคะ broom ภาษา แล้วก็มาทำความสะอาดร้านได้ อ่ะ มาคนที่สาม blueberry frappuccino blueberry frappuccino blueberry frappuccino แต่ก่อนอื่น frappuccino เอามีลาเต้ ลาเต้เอา เอสเปรสโซ่กับนมมาเราจะได้ลาเต้แล้วก็เอาแฟบปูชิโน่ลาเต้ไปกับครีมอยู่นี่ ครีม บลูเบอร์รี่ โอเคได้แล้ว ส่ง เดี๋ยวเราไปเอาบลูเบอร์รี่มาเติมกันนะฮะบลูเบอร์รี่อยู่นี่โอเค มาเติม refill นะฮะ refill ก็คือเติม เอา hazelnut โอเคเพื่อนเอาไปแล้ว มา ออเดอร์ถัดไป grape soda ก็คือน้ำองุ่นโซดา grape soda อยู่ไหนวะ ช่วยด้วยทุกคนโซดาทำไงนี่หรอ ใช่ปะ ไม่ใช่ ฮัลโหล โซดาทำไงอะ เอาละคือมันจะไม่รู้ตรงนี้เนี่ย ถ้าเราแบบไม่รู้เลยนะก็น้ำ ไม่ใช่ water เอ๊ะ โอเคได้แล้วก็คือมันต้องเติมน้ำก่อนแล้วค่อยมานี่ โอเคได้แล้ว อ่ะ มาทิด้าเอาอะไรคะคาปูชิโน่โอเค เอาคาปูชิโน่ แล้วคาปูชิโน่ลาเต้ลาเต้ก็มีเอสเปรสโซ่กับ นมแล้วก็โฟม ได้คาปูชิโน่มาแล้ว โอเค เอลลี่เอา ice vanilla เอสเปรสโซ่ ice โอเค วานิลา เอสเปรสโซ่ โอเคได้ละ มีทิปด้วย จริงๆมันคือ donate นะคะ donate นี่คือถังขยะ เรายังไม่แน่ใจนะคะว่าอันนี้เนี่ย lemon syrup ปะ and อะไรนะ and latte lemon syrup and latte ลาทาเฮ้ยลาเต้ <laughs> ไม่ใช่ลาทา cinnamon vanilla คาปูชิโน่ cinnamon ก็คือ เอ้ยเดี๋ยวนะ cinnamon vanilla อันนึงนะ วานิลาคา ปูชิโน่ ใช่ โอเค เดี๋ยวเรามาทำความสะอาดกันนะคะ ก็อันนี้น่าจะอันนี้มั้งใช่ปะ เนี่ย ใช่ใช่ใช่ เมีย มันชื่อมีอา มีอา ขอโทษ ช็อกโกลาเต้ hazelnut bubble tea ทำไงวะ ช็อกเมเปิลหมด เมเปิลหมด โอ้ยเคยมีคนเติมละ hazel อะไรวะ hazelnut ปะที่มันหมดด้วย วานิลา วานิลา โอ้ย มดกัดกู ช็อก เสี่ยวเคอรี่ ช็อกโกแลตอยู่ไหนอะ ช็อกโกแลต add แล้วไม่ได้อะทำไมอะมันต้องอะไรอะ กูรับคนไหนเนี่ย เมีย ช็อกโกแลต hazelnut bubble tea bubble tea มีชา โอเค tree tea ไม่ใช่ tree มันต้นไม้ tree มันต้นไม้ boba boba มันคือไข่มุกนะฮะ ไม่ใช่ป๊อปอันนี้ this is boba dirty dirty เอาไปปั่นปั่นปั่นก่อนไม่ใช่ กูต้องเติมน้ำใช่ไหม เออ ใช่ bubble boba tea tea boba มันต้องการ ช็อกโกแลต คือทำไมอ่ะ ทำไมเราเพิ่มไม่ได้ โกลาเต้เหรอ ช็อกโกแลตตี้ ช็อกกะ ไอ้ที่นี่เอาเดี๋ยว <coughs> สำลักน้ำลายตัวเอง วิลเลียม ไอเกรฟชัยลาเต้ What is the ชัยลาเต้ อะไรนะ ขออีกที ไอเกรฟชัยลาเต้ ไอซ์เกรฟ เกรฟเพื่อ ลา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 โอ้ย ชัย what is the ชัย CHAI ชัย อะไรคือชัยลาเต้อะ ชาปะ แต่มันไม่ใช่ทรีแต่มันไม่ใช่ทีอะ อะ เนี่ยไหมมันไม่ใช่อะ รู้นะ โอเค มีคนกดรับไปแล้ว ดิชาร์ดอเมริกาโน่โอเค อันนี้ยังมาปกตินะคะ <laughs> เมื่อกี้กูงงเลย อเมริกาโน่ ก็ต้องมา เล่นในนี้แทน ซาร่า โอ้ ซาร่า boba strawberry coffee coffee boba strawberry coffee boba strawberry coffee boba เอา coffee มาก่อนไหม coffee มาสตรอเบอรี่ boba ได้แล้ว ปกติเขาใส่น้ำก่อนใส่ไข่มุกก่อน violet มาค่ะ ice lemonade โอเค I can do it เอ้ย เราจะเล่นให้ถึงไหนดี นี่มีคนรับไปแล้วนะคะ ดูทรง ลูน่าว่าไง honey macchiato honey honey ไหน honey ไหน honey อ๋อ นี่ชายอยู่นี่ โอ้ย นั่นแหละคือชัย แล้วมี honey ให้ฉันไหม ไปเติมสตรอเบอรี่ให้ก่อน สตรอเบอรี่อยู่ไหนวะ โอ้ยจะสะอึก แล้ว my honey ฮอนอ๋อเจอแล้ว ขอโทษ ฮ่าฮ่าตาถั่วเอง I'm so sorry ไม่ตั้งใจ โอเคมา เอามาไปฟาดคน เอ้ย ได้ตังค์ด้วยเหรอเฮ้ยดีดี ใครมันทำอย่างนี้ เละมาก พูดตรงๆ เราต้องเก็บขยะด้วยปะ ไหนขยะ เต็มยัง อ๋อยัง โอเคไหม รับ เจคอบ โอเค boba chai latte โอเค เรารู้แล้วนะว่าชัยอยู่ไหน boba chai latte อะลาเต้ boba ว่าชัย ชะ ชัย เอาลาเต้มาก่อน เอาชัยมา เอา boba มา เป็นการกระบวนการที่ทำแล้วแบบแปลกมาก <laughs> เอาอะไร creamy maple chai latte เยอะจังเนาะ creamy chai maple latte ด้วย ลาเต้มอนเอาเมเปิลมา เมเปิล what is the maple maple chai latte มึงเอาอะไรนะ <laughs> creamy โอเค creamy โอเค <laughs> ทดสอบความจำ เกมทดสอบความจำ อย่าถามเยอะ มัน <laughs> เออ อันเนี้ยเวลาในตรงกับเวลาในชีวิตจริงเลยนี่ ตอนเนี้ยที่เราถ่ายอยู่เนี่ยก็คือบ่าย 3:25เฮ้ย มันตรงว่ะ เฟสเอาอะไร มึงมาทำเองมา มึงมาทำเอง มึงเข้ามา กูให้มึงเข้ามา Have maple bubble tea กูจะทำได้ไหม Bowl of coffee bill coffee bill อะไรคืออะไร coffee ปะ water โอเค แล้วมันต้องการ maple อ่ะ maple แล้วก็ boba กูเติมไม่ได้ กูทำอะไรได้ตอนเนี้ย ทำอะไรไม่ได้เลย โอ้ย เหนื่อยว่ะเฮียเนี่ย water coffee ว้าทำไมมันไม่ได้ หนูเหนื่อยแล้วนะ หนูไม่อยากทำแล้ว หนูขอลาหอเนี่ย พอได้ปุ๊บ health thing อ่ะ แล้วมันต้องการอะไร อะ boba boba ก็ไม่ได้ อ่ะอ๋อ มันต้องเอา tea ก่อนเนาะ tea เอาใหม่ รอบที่8ลืมใส่น้ำ อ่ะเราได้ tea แล้วเนาะเราจะ tea แล้ว boba ไม่เอามัทฉะเอาอันนี้ bubble tea แล้ว อ่ะ ทีนี้ what do you want โอเค โอเคเลย ทำไม่ได้ ก็คลิปนี้ก็จบลงไปแล้ว อยากเล่นอยากเล่นอยากเล่น เอาใหม่ เราต้องมีความพยายาม ที่กูจะล้างแค้นมึง มึงเป็นอะไรกับกูเนี่ย What is latte? Yes yes this มาโว้ยมึงเห็นไหมเอสเปรสโซ่กับ milk เนี่ย แต่กูตอนนี้กูทำอะไรไม่ได้ เอาเมเปิลมา เมเปิลอะเมเปิลอะ coffee water tea กูว่าร้านนี้มันจะเจ๊งเพราะกูแน่เลยเนี่ยจริงปะร้านมันจะเจ๊งเนี่ยเพราะต้นทุนแม่งฉันเริ่มหมด ถ้าไม่ได้รอบนี้นะ ฉัน bubble boba อะ bubble tea อะ coffee อันนี้ของมึงเอาไปเอาไปเลยเรื่องของมึงไม่ทำแล้วลาออก เออ เห็นเขาบอกว่า อุ้ย VIP สวัสดีครับพี่ ไอซ์ลาเต้ เออ กูรักมึง ไม่จุ๊บทีหนึ่งมา จุ๊บว่ะ เออ ไม่เรื่องมากอย่างนี้เนี่ย อยากเล่นอยากเล่นนะทุกคน ถ้าในชีวิตจริงเราไม่สามารถนี่ได้นะ เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างอ่ะ เราชอบกิน แล้วต้อง เอาใจเข้ามาใส่ใจเรา มาทิลดา ช็อกโกแลต dirty ดีคอฟดีคอฟเยี่ยอะไรมึงเนี่ย มันต้องการอะไรนะ เอ้ยไม่ใช่ ช็อกโกแลตตี้ ช็อกโกแลตตี้ What is the chocolate เฮ้ยมึงอย่าฟาดแม่งเลย ไม่ได้ พื้นต้องสะอาดนะคะ แบบนี้มันจะไม่มีความสุขอนามัย ใช้ผิดอันขอโทษค่ะ ใครมันทักมายืมตังกูวะเนี่ย อะไรคือดีขอบอะ ในนี้มันก็ไม่มี โอเคทุกคนก็ขอจบไปตรงนี้กันดีกว่า เราเริ่มสงสัยแล้ว มาทุกคนก็ขอจบ เพียงเท่านี้ไว้เจอกันคลิปหน้า ไว้ตอนหน้ามาดูกันว่าเราจะไปเล่นแมปอะไร ใครเสนอไอเดียแบบแมปว่าอยากให้เล่นอันนู้นนี้ก็พิมพ์บอกได้ เดี๋ยวจะไปลองเล่น โอเคค่ะ ทุกคน บ๊ายบาย